ในโอกาสต่อไป เป็นเวลาปฏิบัติธรรม ก่อนอื่น จะได้แสดงธรรมะ เพื่อเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติ การทำสมาธิภาวนา คือการทำให้จิตใจตั้งมั่น ที่เป็นหลักสำคัญก็คือ หนึ่ง ต้องมีความตั้งใจ ในการปฏิบัติให้แน่วแน่ จริงจัง ประการที่สอง ปล่อยวางอารมณ์อื่นๆทั้งปวง ประการที่สาม มีสติ ปัญญา กำหนดรู้ วาระจิต และคอยแก้ไขให้ถูกต้อง ประการแรกความตั้งใจนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งของการปฏิบัติ เพราะเป็นสภาพทำให้จิตรวมในเบื้องต้นมาเป็นพลังอันเดียวกัน ถ้าการปฏิบัติครั้งใด ไม่ได้ตั้งใจให้แน่วแน่เด็ดเดี่ยว จิตใจมักจะลวนเลหรือไม่มั่นคงต่อการปฏิบัติ ทำให้จิตเกิดปรุงแต่งในเรื่องราวต่างๆ เดี๋ยวคิดอย่างโน้น เดี๋ยวคิดอย่างนี้ เพราะความไม่มั่นคง ในการปฏิบัติ ดังนั้นความตั้งใจ เวลาปฏิบัติครั้งคราวใด ให้จิตใจมั่นคง แน่วแน่ต่อการที่จะปฏิบัติธรรมนั้นด้วยความจริงใจ ประการที่สอง ปล่อยวางอารมณ์ทั้งปวง ในวันหนึ่งคืนหนึ่งที่ผ่านมา เราอาจจะมีความรู้สึกนึกคิด เรื่องราวการงานสิ่งแวดล้อมและอื่นๆ จากบ้านจากบุคคลบ้างจากสิ่งแวดล้อมสถานการณ์ต่างๆบ้าง ในอดีตบ้าง ปัจจุบันบ้าง หรือคาดการณ์ถึงอนาคตบ้าง ต่างๆนานาประการ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มาคลุมใจหรือครอบงำใจ จำเป็นจะต้องมีความตั้งใจปล่อยวางอารมณ์เหล่านั้น ไม่ให้เกิดมีขึ้นในขณะเริ่มปฏิบัตินี้ เพราะถ้าหากว่าจิตใจไขว่คว้าอารมณ์ต่างๆ เดี๋ยวคิดอย่างโน้นอย่างนี้เขาเรียกว่าจิตปรุงแต่ง เมื่อจิตมีอารมณ์ปรุงแต่งแล้ว ความสงบก็จะไม่มี เพราะจิตที่ปรุงแต่งทำให้ไหวกระเพื่อมอยู่เสมอ เหมือนน้ำที่มีระลอกคลื่น น้ำก็จะไม่ใส หรือเมื่อหรือเหมือนน้ำที่กำลังเดือดอยู่ ก็จะไม่เย็น จิตนี้ก็เหมือนกัน ถ้าจิตกำลังปรุงแต่ง มีการปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆ จิตก็จะไม่สงบ เพราะฉะนั้นท่านให้ยกคำภาวนาบทใดบทหนึ่ง ที่ปฏิบัติกันอยู่จะเป็นพุทโธหรืออื่นก็ตาม ไว้เพื่อเป็นหลักของจิต เพื่อไม่ให้จิตปรุงแต่งในเรื่องราวอื่นๆ ถ้าจิตยิ่งปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆมากเพียงใด นั่นคือใจไม่สงบ หาวิธีการไม่ให้จิตปรุงแต่งให้ได้ จะใกล้และพบความสงบได้ง่าย ถึงจะมีคำพิจารณา เช่นท่านสอนให้พิจารณาว่า พิจารณาผมขนและฟันหนังก็ดี พิจารณาถึงไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ของสรีระร่างกายก็ดี การพิจารณาอย่างนี้จึงจะเป็นการปรุงแต่ง แต่การปรุงแต่งแบบนี้ มีที่จบที่จุดมุ่งหมาย คือทำให้จิตเกิดความสังเวช และเกิดความสงบลงได้ ตลอดจนได้รับความรู้ที่ถูกต้องให้เกิดมีขึ้นเมื่อพิจารณามากๆ ส่วนการคิดเรื่องราวต่างๆนี่เป็นการปรุงแต่งไม่มีจบไม่มีสิ้น จากจุดนี้ไปจุดโน้น และไปเรื่อยๆไป ความสงบก็จะไม่มี จิตใจปรุงแต่งจึงเป็นอุปสรรคอย่างสำคัญ และเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าการปรุงแต่งนั้น เป็นไปเพื่อไม่หยุดก็เป็นอุทธัจจะกุกุจจะคือความฟุ้งซ่าน หรือเป็นไปเพื่อความสงสัยไม่แน่นอนก็เป็นวิจิกิจฉา หรือการปรุงแต่งนั้นทำให้เกิดหดหู่เบื่อหน่ายท้อถอยก็เป็นถีนมิทธะ และเป็นอารมณ์อื่นๆกลายเป็นอารมณ์อื่นซึ่งเรียกว่านิวรณ์ ซึ่งเป็นอุปสรรคขวางกั้นจิต ไม่ให้บรรลุความดีคือความสงบได้ จึงต้องพยายามมีสติปลดปล่อยความรู้สึกที่จะนึกจะคิด ผู้ที่จะทำกรรมฐานจึงควรมีอธิฐานะ ความตั้งใจในขณะที่จะปฏิบัติว่าเวลานี้ ตัวเราไม่มีพันธะอะไรทั้งสิ้น เหลือตัวคนเดียวมีกายกับใจเท่านั้น และเวลานี้ก็จะดูใจในการปฏิบัติเพื่อให้สงบ ไม่ปรารถนาที่จะคิดเรื่องราวอะไรต่างๆ แม้อารมณ์อะไรหรือความตรึกนึกคิดที่นึกขึ้น ถ้าไม่ใช่แนวทางปฏิบัติก็จะปล่อยวางเสีย นึกอยู่แต่ในแนวทางปฏิบัติ เช่นนึกถึงแต่พุทโธ พุทโธ พุทโธไว้ โดยมีสติอยู่กับพุทโธ อยู่ทุกขณะ สตินึกว่าเวลานึกว่าพุท เวลานึกว่าโธ ก็มีสติ รู้ตัวอยู่ กำกับอยู่ อยู่ทุกขณะ คุมจิตไว้ได้ในสภาพอย่างนี้ด้วยความมีสติ การปฏิบัติกรรมฐานสมาธิครั้งคราวใด ก็จะเกิดผลต่อการปฏิบัติได้ง่าย ประการที่สาม คำว่าจิต ต้องมีสติ คอยควบคุม เพราะจิต เพราะจิตเป็นสภาพแห่งความนึกความคิด คิดเรื่องราวต่างๆ เป็นกุศลบ้าง อกุศลบ้าง ในอดีตที่ล่วงมาแล้วบ้าง คาดการณ์อนาคตข้างหน้าบ้าง ตรึกอยู่ในปัจจุบันในเรื่องราวต่างๆบ้าง ต้องมีสติเป็นผู้ควบคุมจิตไว้ และถ้า จิตนั้นมีความข้องกับอารมณ์อันใด พึงใช้ปัญญาแก้ไข ด้วยความเฉลียวฉลาด หาอุบาย ข่มใจ หรือปล่อยวางในสิ่งที่ จิตออกไปนอกทางเกิดความแปรปรวน ให้เข้ามาอยู่ในทาง โดยความควบคุมในไว้ในของสติ จิตนั้นไม่มีอะไรที่จะควบคุมได้นอกจากธรรมะคือสติ สติจึงเป็นธรรมะที่สำคัญในการปฏิบัติ ถ้าภาวนาครั้งคราวใดขาดสติมาก ปล่อยเผลอมาก ปล่อยเลื่อนลอยไปมาก ความสงบนั้นจะไม่ค่อยมี หาความสงบได้ยาก สติจึงเป็นองค์สำคัญในการปฏิบัติเรื่องสมาธิภาวนา เวลาอารมณ์อื่นๆที่ขณะภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ ถ้าสติอ่อน นิวรณ์บางข้อจะแทรกเข้ามาเช่น ถีนมิทะ ความที่จิตง่วงเหงาหาวนอน ค่อยๆแทรกขึ้นมาในขณะภาวนา จะทำให้เกิดอาการง่วง และก็หลับได้ ถ้าหากว่าสติอ่อนตัวตามลงไป ถ้าสติเข้มแข็ง คุมจิตไว้ได้ ก็จะรู้สึกตัวเอง และคุมจิตไม่ให้อ่อนไหวไปตามนิวรณ์ในข้อนั้นๆ เพราะฉะนั้นสติความคุมใจ ผู้ตัวระลึกได้ ตัวคุมใจคือคุมภาวนาพุทโธพุทโธไว้ให้อยู่ในใจ จึงเป็นธรรมะที่สำคัญดังกล่าวมา สติอย่างหนึ่ง จิตอย่างหนึ่ง คำภาวนาอย่างหนึ่ง ทั้งสามประการนี้ ต้องรวมเป็นตัวรู้ รวมกันไว้อยู่แห่งเดียว นึกว่าพุทโธพุทโธ จิตเป็นผู้นึกผู้คิดว่าพุทโธ ก็ต้องมีสติคุมจิตไว้ ในคำพุทโธพุทโธนั้น ให้ถูกต้อง และให้เกิดความชำนาญ ที่ว่าว่าพุทโธด้วยความมีสติคุมให้ถูกต้องด้วยความชำนาญนั้น คือชำนาญด้วยความพร้อมด้วยสติ ไม่ใช่เพียงนึกว่าพุทโธพุทโธด้วยความคล่องปาก ต้องมีสติคุมไว้ โดยสม่ำเสมอ ถ้าสติคุมไว้ไม่สม่ำเสมอเรียกว่ายังไม่คล่องยังไม่ชำนาญ พึงฝึกหัดตรงที่ทำให้สติคุมจิตไว้ได้มากๆ ตรงนี้จุดนี้ทำให้เกิดความคล่องคล่อง นึกได้ถึงครั้งคราวใดสติก็มาคุมได้ทันที ไม่พลั้งไม่เผลอ คุมจุดนี้ไว้ได้มากเพียงใด จิตจะสงบได้ง่ายขึ้น และก็จิตก็อยู่ในอำนาจของสติ สติก็คุมไว้ได้ สติถ้ามีพลังเหนือจิต จิตก็สงบไม่ไปไหน ถ้าสติอ่อนกว่าจิต ก็จะทำให้เผลอได้ง่าย และเลื่อนลอยไปได้ง่าย ความสงบก็จะห่างออกไป คนที่ภาวนาคือทำสมาธิแล้วเบื่อ ทำแล้วเบื่อ เพราะเห็นว่าทำทีไรไม่เห็นสงบสักที นอกจากจะทำน้อยแล้ว ก็เพราะตัวสตินั้นคุมจิตไม่อยู่ ควบคุมไว้ไม่อยู่ จึงเกิดความเผลอด้วยประการต่างๆ เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติธรรมจึงต้องมีสติให้มาก รวมความว่าความตั้งใจแน่วแน่เด็ดเดี่ยวหนึ่ง รู้จักปล่อยวางอารมณ์ให้เหลือกายกับจิตหนึ่ง มีสติคุมจิตไว้ให้มั่นคง และแก้ไขด้วยปัญญาในเมื่อถูกนิวรณ์ครอบงำ ให้จิตปลองปลอดโปร่งผ่องใส มีสติตั้งมั่นภาวนาอยู่จิตก็จะสงบเป็นสมาธิได้ เพราะฉะนั้นต่อนนี้ไป จงน้อมจิตนึกถึงพระพุทธเจ้า ที่พระองค์มีพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ นึกน้อมถึงพระพุทธเจ้าแล้ว เกิดความสุขใจ ความอิ่มใจ ความผ่องใสในจิตเกิดมีขึ้น น้อมไว้ในใจ แล้วนึกถึงพระธรรมคำสอนของพระองค์ พระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติไม่ตกไปในที่ชั่ว ให้จิตมีความตั้งมั่น ให้จิตประคองตนอยู่ในกุศลแห่งความดีทั้งปวงด้วยความมั่นคง พระธรรมก็ย่อมรักษาผู้ปฏิบัตินั้นน้อมพระธรรมไว้ในใจ นึกถึงพระอริยสงฆ์ พระอริยอริยบุคคลสี่คู่แปดพวก มีพระอรหันต์เป็นที่สุด ท่านเป็นพระสาวกขององค์พระสัมมาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดี เป็นอุชุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติตรง เป็นญายปฏิปันโนปฏิบัติเป็นธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นสามีจิปฏิปันโนเป็นปฏิบัติเป็นอันหนึ่งอันเดียว กับพระศาสดา เป็นผู้ที่มีความซื่อตรงต่อหน้าและลับหลัง พระอริยสงฆ์ท่านมีความประพฤติดีปฏิบัติชอบ ช่วยอบรมแนะนำสั่งสอนประชาชนให้ตั้งอยู่ในความดีและให้สงบ น้อมนึกถึงพระสงฆ์ไว้ในใจ ให้ใจของเราอิ่มปิติไปด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระสงฆ์ไว้ในใจ ชื่อว่าใจพร้อม ถ้าใจยังไม่พร้อมในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พึงหาอุบาย ให้ใจเป็นผู้พร้อมในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จะรู้ว่าพร้อมหรือไม่พร้อมเมื่อนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว เกิดความอิ่มใจ นั่นหมายความว่าพร้อมเพื่อที่จะปฏิบัติ ถ้านึกแล้วจิตใจยังหวั่นไหว รวนเลไม่แน่นอน ขาดขาดเกินเกินติดติดต่อต่ออะไรทำนองนี้เป็นต้น ไม่มั่นคงไม่อิ่มใจ พึงหาอุบายแก้ไขทำให้จิตใจมั่นคงเสียก่อน เมื่อจิตใจมั่นคงแล้วตั้งใจปฏิบัติ หายใจเข้าหายใจออกให้เกิดความรู้สึกทั่วสภาสรีระร่างกาย แล้วมีสติตั้งใจมั่นเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธด้วย กำหนดลมหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธก็ได้ นึกว่าพุทโธพุทโธพุทโธไว้ในใจก็ได้ด้วยความมีสติคุมไว้ อย่างไหนสะดวก ถูกกับอัธยาศัยก็พึงปฏิบัติอย่างนั้น ทำไปนานๆด้วยความมีสติคุมไว้ นี่คือทางปฏิบัติเพื่อให้เกิดสมาธิภาวนา ดังนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจด้วยความมีสติ ภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติคุมใจไว้ จนกว่าจิตจะสงบเป็นสมาธิภาวนา อันเป็นการปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พึงตั้งใจปฏิบัติต่อไป